เนาะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับติอยู่กับแก๊งกล่องจุ่มนะครับซึ่งเยอะมากๆนะครับทุกคนมีทั้งน้องบู้นะครับซาริโอนะครับน้องแบบว่าคิมมอนต่างๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาแกะ Baby Three ซึ่งมีทั้งหมด3บล็อกครับบล็อกที่1บล็อกที่2และบล็อกที่3ทุกคนวันนี้ติจะมาแกะทั้งหมด1บล็อกเลยคลิปนี้นะครับติลงช่องขันติV9นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับใครที่ชอบตุ๊กตาน้องจุ่มแบบนี้นะครับขอคนละ1ไลค์ขอให้ได้จุ่มเพิ่มกันเลยครับไม่รอช้าเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับกับบล็อกแรกทุกคนคลิปนี้เนี่ยแบบใครที่แบบอยากดูสายจุ่มสายลุ้นนะครับมาดูกันได้เลยครับมาครับกล่องแรกครับทุกคนมือสั่นทำไม นั่นเลยนั่นเลยเอาแล้วนะทุกคนตัวแรกนะครับเอาการ์ดก่อนเลยไปอย่างไปเลยจ้ะ ได้น้องกบครับแต่ว่าน้องกบจะเป็นตาอะไรเท่านั้นไปไปไป น้องกบตาโกรธเปิดมาโกรธก่อนเลยทุกคนน้องกบตากินตัวน้อง Baby Three นะครับก็จะมีที่สายห้อยสองข้างแบบนี้นะครับอันนี้เป็น V2 นะทุกคน บล็อกแพ็คของเขาทุกคนแล้วจะมือสั่นทำไมเนี่ย <laughs> น้องโคอาล่าทุกคน น้องโคอาล่าแต่ตาอะไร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 มาดูกันเร็ว วันขอตากิ้งเปี้ยง น้องโคอาล่าตาซ้ายขวาทุกคนอุ๊ยขนน้องอุ๊ยน่ารักเนาะสีนี้ทุกคนน่ารักมากทุกคนดูเป็นสีแบบเทาๆนะลุ้นซีนะลุ้นซีนะที่เปลี่ยนตัวเขาเรียกว่าอะไรมีดกรีดแล้ว จริงมีดกรีดก็คือถ้าคมมันง่ายไงถ้าไม่คมเมื่อกี้แบบว่าโอ้โห เรียกความแบบร่ำรวยอะทุกคนเรียกความร่ำรวย น้องแมวตากลิ้งอันนี้360 บาทน้องแมวตากลิ้ง360ทุกคนนี่ทุกคนน้องหางยาวนะครับแล้วก็มีแบบสีแดงนะครับกับน้ำเงินน่ารักมากน้องแมวตากลิ้งออกจ้าบนล่างบนล่างบนล่างตัวต่อไปหุ้ยหนัก อันนี้หนักอันนี้หนัก ซีเคร็ด แน่ ซีเคร็ด แน่เราต้องมีความเชื่อมั่นเชื่อใจตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจ one two three ไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดปรากฏการ์ดปิวตอนหน้าตาตายไงเราไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด ตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจ ว้าวน้องอุ้ยตาร้องไห้เพิ่งเคยเห็นอุ้ยสวยมากกระตุยตาร้องไห้ทุกคนน่ารักมากถึงก่อนตาร้องไห้น้องกระตุยไม่ได้การละนี่ถ้าเป็น ซีเคร็ด ตาร้องไห้นี่ติยิ่งเข้าไปอีกนะเพราะทุกคนเพราะว่าตาร้องไห้มันเป็นแบบว่า V2 เท่านั้นใช่ไหมที่ อ่ะโอเคไม่ดูการ์ดทุกคนไม่ดูการ์ด one two three ขอโทษนะฮะอันนี้อะไรอ่ะ พลาสติกอะไรไม่รู้ว่า ไป one two three ไป น้องไก่ตาร้องไห้โอ้อุ๊ยน้องไก่น่ารักอ่ะต่อไป ซีเคร็ดมันต้องอยู่กลางๆปะเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมว่า ซีเคร็ด อยู่กลางๆอ่ะน้องเก่าตกแล้วอ่ะต่อตัวต่อไป <sighs> อุ๊ย แกฉันต้องได้ ซีเคร็ด บ้างนะ จบเลย ทุกคน การ์ดมันโชว์มาเลยอะ น้องเจือแต่ตาอะไร ขอเสือตากลิ้งได้ป่ะเพราะว่ามันต้องวิ่งมาก่อน one two three ซ้ายขวา เป็นเสือซ้ายขวา น้องเสือซ้ายขวาส้มอุ๊ยแลบลิ้นป่ะ <laughs> อุ๊ยน่ารักแลบลิ้นด้วยอ่ะน้องเสือซ้ายขวาปังปังปัง เหลือกี่กล่องเหลือสองกล่อง สองกล่องเปิดพร้อมกันเลยไหมมาทุกคนมาขอกำลังใจหน่อย ใครดูคลิปนี้กดไลค์กดใจกันหรือยังครับกดแล้วแบบว่าขอบคุณมากใครไม่กดโกรธเรานะนี่คือแบบทั้งจุกทั้งบล็อกเลยนะอ่ะ มาไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดมา one two ไป one two อุ๊ยจิ้งจอกตากลิ้ง น่ารักอุ๊ยตา360ด้วยทุกคนตาแบบขึ้นลง360นี่ ถ้าไม่ใช่คาปิบาร่าคือ ซีเคร็ด แล้วคือมาอยู่จุดสุดท้ายเหมือนตั้งใจมากเลยเหมือนล็อกมง ขอคาปิบาร่าตากลิ้งได้เป็นคาปิบาร่าไม่จ้า ตา360ไอ้น่ารักมากคาปิตัวนี้ติดเริ่มประมงตัวแรกเลยนะเนี่ยเริ่มวางตัวแรกเลยทุกคนดูดิอุ้ยน่ารักอ่ะ มาทุกคนล็อกนี้จะเป็นอีกหนึ่งบล็อกแต่เป็นการเช็คการ์ดนะตัวอันนี้ติไม่ได้แกะตัวเพราะทุกคนเห็นตัวแล้วแหละแต่ว่าเราจะมาลุ้นกันว่าเราได้ C ไหม ซีเรียลไหมอุ้ยโอ้ย แกะยากอีกแล้วอ่ะตัวแรกมาจากอะไรอุ้ย กระตุยกระตุยแต่ไม่รู้ตานะกระตุยไม่รู้ตานะอันที่หนึ่งกระตุยนะครับไม่รู้ตานะวางไว้ก่อน ใส่ไว้เหมือนเดิมตัวที่สอง ขอเถอะ ซีเคร็ดสักตัวเหอะให้ได้กรี๊ดเสือ เสือจ้ะ เสือจ้ะมาไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไปต่อไปต่อ น้องไก่ น้องไก่ไม่เช็คตาทุกคนจ๋า ตอนนี้ไปแล้วนะไปแล้วนะเฮ้ยทุกคนคือเอาจริงนะคลิปเนี้ยสะใจมากเลยนะแก <laughs> สะใจคนซื้อด้วยเนี่ย มันแกะโอ้เนี่ยอยากได้แกะอย่างเงี้ยมันจะได้สง่าย น้องแมวขาว น้องแมวขาว ให้ได้อุ้ยทำไมโชว์กล่องนี้ คา ปีมาแสดงว่าไม่เกี่ยวบางทีมันก็อาจจะมี ซีเคร็ด มีหรือมี ซีเคร็ด หรือไม่มี ทุกคนตอนนี้เหลืออีก1 2 3บล็อก กบแต่ก็ไม่ใช่ C เพราะว่า C มันจะเป็นกบเรืองแสงนะทุกคน ซีเคร็ด จิ้งจอกขนลุกแล้วนะไม่รู้ตาแต่ทุกอันไม่รู้ตาเลยนะทุกคนว่าตาร้องไห้ตาอะไรอ่ะ ถ้าซีเคร็ดแกะตัวเลยนะ โคอาล่า สองใบ <laughs> เดี๋ยวโคอาล่าสองใบอย่าบอกนะมีสามใบอ๋อสองใบสองใบแถมไปเลยสองการ์ด ทุกคนสรุปว่า ไม่มี ทุกคนนี่คือความหวังของหมู่บ้านบล็อกท้ายสามบล็อกทุกคนคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะแต่ว่าจะบอกว่าติถ้าติได้ secret ติหยุดเลย แล้วกล่องบุบด้วยอันเนี้ยเขาบอกว่ากล่องบุบชอบมักจะอะไรนะมันจะ secret เนาะ กล่องบุบไปวันหลังใครเจอกล่องบุบหยิบเลยเนาะกล่องไม่ต้องแบบอุ้ยบุบค่ะไม่เอาไม่สวยเอากล่องอื่นกล่องบุบหยิบเลย อุ้ย เฮ้ย สวยมากมังกรฟ้า มังกรฟ้า ยูนิคอร์นถ้าซูเปอร์จะสีแดงเนาะใช่ไหม ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือมังกรแบบว่าแบบเป็นแบบอุ้ยหูเหอก็ดิโอ้ยน่ารักทุกคนน้องมังกรฟ้า secret แตกแล้วจ้า